สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้เรามาเฉลยกิจกรรมท้ายบท หน่วยที่ 4 เรื่องแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัส โดยให้นักเรียนดูในหนังสือเรียนหน้าที่ 45 ถึง 48 ควบคู่ไปกับการเฉลยด้วยนะคะสำหรับภาระงานในคลิปนี้ ให้นักเรียนเขียนเฉลยลงในแบบบันทึกกิจกรรมรายวิชาพื้นฐานหรือแบบฝึกหัดนะคะ พร้อมคุณครูในหน้าที่ 45 ถึง 49 ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเฉลยพร้อมกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ข้อ 1 นะคะ ในหน้าที่ 45 พิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้และตอบคำถาม นักกีฬา A เสิร์ฟลูกวอลเลย์บอลให้ข้ามไปยังฝั่งตรงกันข้าม นักกีฬา B ออกแรงรับและส่งลูกวอลเลย์บอลไปหานักกีฬา C ซึ่งยืนอยู่หน้าตาข่าย นักกีฬา C ออกแรงตบเพื่อให้ลูกวอลเลย์บอลเคลื่อนที่ไปยังฝั่งตรงกันข้าม จากข้อมูลนะคะ ให้นักเรียนใช้ไปตอบคำถามข้อ 1.1 ถามว่าเมื่อนักกีฬา A ออกแรงเสิร์ฟวอลเลย์บอล ลูกวอลเลย์บอลมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่อย่างไร ดูสิคะเด็กๆคะ จากลูกบอลที่อยู่นิ่งนะคะ ถูกเสิร์ฟออกไป แสดงว่าลูกบอลมีการเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ นักเรียนดูเฉลยได้นะคะ จากตัวอักษรสีแดงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อหน้าต่อไปเลยนะคะ ต่อกันที่หน้า 46 ค่ะ ข้อ 1.2 ประเด็นคำถามคือ เมื่อนักกีฬา B ออกแรงรับและส่งลูกวอลเลย์บอล ลูกวอลเลย์บอลมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่อย่างไรนะคะ จากการแข่งขันนักกีฬา A เมื่อเสิร์ฟมาแล้วนะคะ นักกีฬา B ก็ออกแรงรับลูกวอลเลย์บอล การออกแรงรับทำให้ลูกบอลหยุดการเคลื่อนที่นะคะ แล้ว B ก็ส่งนะคะ ส่งบอลต่อไปที่ฝั่งตรงกันข้าม ข้อ 1.3 ต่อค่ะ เมื่อนักกีฬา C ออกแรงตบลูกวอลเลย์บอล ลูกวอลเลย์บอลมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่อย่างไร เป็นลักษณะคำถามที่ต่อเนื่องนะคะ จากข้อ 1.2 คือ เมื่อนักกีฬา B นะคะ ออกแรงรับเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตีไปฝั่งตรงกันข้าม C เห็นดังนั้น C ก็ตบวอลเลย์บอลตามน้ำเพื่อไปฝั่งตรงกันข้าม ทำให้ลูกฟุตบอลเป็นยังไงคะ เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น และมีการเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ ทำให้เคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว มาต่อกันที่หน้า 47 เลยนะคะ สำหรับข้อ 2 ถามว่าข้อความต่อไปนี้ถูกต้องหรือไม่ หากไม่ถูกต้องปรับแก้ให้ถูกต้องได้อย่างไรนะคะ นักเรียนมาดูที่ข้อ 2.1 เลยนะคะ แม่เหล็กดึงดูดสารแม่เหล็กและแม่เหล็กขั้วต่างกันได้นะคะ อันนี้ถูกต้องนะคะ แม่เหล็กจะดึงดูดสารแม่เหล็กอย่างเช่น สารแม่เหล็กก็เป็นพวกเหล็กพวก โคบอลต์นะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แม่เหล็กต่างขั้วกันก็คือขั้วเหนือและขั้วใต้นะคะ อันนี้ก็จะถูกแม่เหล็กดึงดูดได้นะคะ ต่อไปที่ข้อที่ 2.2 ถามว่าแม่เหล็กมี2ขั้วคือขั้วบวกและขั้วลบ ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องนะคะ โดยคำตอบที่ถูกต้องก็คือแม่เหล็กมี2ขั้วคือขั้วเหนือและขั้วใต้นะคะ ไปที่ 2.3 ค่ะ แรงระหว่างแม่เหล็กกับสารแม่เหล็ก มีแรงดึงดูดและแรงผลัก ไม่ถูกต้องค่ะ ข้อความที่ถูกต้องก็คือ แรงระหว่างแม่เหล็กกับสารแม่เหล็กมีเฉพาะแรงดึงดูดเท่านั้นนะคะ ต่อไปไปที่ข้อ 2.4 เมื่อแขวนแท่งแม่เหล็กให้หมุนในแนวราบ จนหยุดนิ่ง ปลายแท่งแม่เหล็กด้านที่ชี้ไปทางทิศเหนือจะเป็นขั้วเหนือ ถูกต้องนะคะ ในกรณีนี้นักเรียนสามารถเอาไปใช้ในกรณีที่หลงป่าได้นะคะ หาทางกลับบ้านไม่ถูก นักเรียนสามารถใช้แม่เหล็กนี้นะคะ ถ้านักเรียนนำไปด้วยนะ รอดค่ะ ต่อไปข้อที่ 2.5 ถ้าวางแม่เหล็ก2แท่งให้ขั้วเหมือนกันเข้าใกล้กัน จะเกิดการดึงดูดกัน ไม่ถูกต้องนะคะ เมื่อนำแม่เหล็กขั้วเหมือนกันเข้าใกล้กันจะเกิดการผลักกันค่ะ ไม่ใช่ดึงดูดกันนะคะ เมื่อเด็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปต่อหน้าที่ 48 กันเลยค่ะ มาที่ข้อ 3 เลยนะคะ ถามว่าถ้านักเรียนหลงทางในป่าทึบและมีแม่เหล็กเพียงแท่งเดียวในกระเป๋า นักเรียนจะมีวิธีใดในการ หาทิศเพื่อหาทางกลับบ้าน โดยบ้านของนักเรียนจะอยู่ทางทิศใต้ สิ่งที่นักเรียนต้องทำหากมีเพียงแม่เหล็กอยู่ในกระเป๋าก็คือ นักเรียนจะต้องใช้ความรู้ที่เคยเรียนมา ว่าแม่เหล็กจะวางตัวในแนวทางทิศเหนือและทิศใต้เสมอ ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำคือทำให้แม่เหล็กแกว่งได้อย่างอิสระ เมื่อแม่เหล็กหยุดนิ่ง แม่เหล็กขั้วใดขั้วใต้นะคะ ชี้ไปทางใด ทิศนั้นก็จะเป็นทิศที่นักเรียนเดินทางกลับบ้านได้ถูกต้องนะคะ เอาไปที่ข้อ 4 เลยค่ะ อ่านสถานการณ์ต่อไปนี้และตอบคำถาม เมื่อนำวัตถุหนึ่งเข้าใกล้แท่งแม่เหล็ก โดยด้าน A ของวัตถุอยู่ใกล้ขั้วใต้ ของแท่งแม่เหล็ก พบว่าแท่งแม่เหล็กจะเคลื่อนที่เข้าใกล้วัตถุนั้น แต่เมื่อนำวัตถุอันเดิมเข้าใกล้ขั้วเหนือของแท่งแม่เหล็ก พบว่าแท่งแม่เหล็กจะเคลื่อนที่ออกห่างจากวัตถุนั้นทันที ถามว่า 4.1 นะคะ วัตถุดังกล่าวควรเป็นอะไรเพราะเหตุใดนะคะ วัตถุดังกล่าวเป็นแม่เหล็ก ใช่ไหมคะ สังเกตจากอะไรอ่ะ สังเกตก็เพราะว่ามันมีแรงดึงดูดระหว่างกัน แล้วก็มีแรงผลักกันด้วยใช่ไหมคะ ฉะนั้น เราก็ตอบทันทีนะคะว่าวัตถุดังกล่าวเป็น แม่เหล็กและมีแรงกระทำระหว่างแม่เหล็ก ซึ่งอาจจะเป็นแรงดึงดูดหรือแรงผลักกัน ขึ้นอยู่กับขั้วของแม่เหล็กที่นำมาเข้าใกล้กันนั้นนะคะ อันนี้คือแนวคำตอบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วไปหน้าสุดท้ายกันเลยค่ะ หน้าที่ 49 นะคะ มาที่หน้า 49 นะคะ ข้อ 4.2 ถามว่าแรงที่เกิดขึ้นในสถานการณ์นี้เป็นแรงชนิดใดเพราะเหตุใด นะคะ เราสามารถที่จะตอบได้เลยว่าเป็นแรงแม่เหล็ก เพราะแรงแม่เหล็กเนี่ยจะเกิดขึ้นระหว่างแม่เหล็ก ซึ่งมีทั้งแรงผลักและแรงดึงดูด แรงผลักก็คือเป็นแรงอะไรคะ แรงจากขั้วเดียวกันนะคะ คือขั้วเหนือกับเหนือนะคะ ก็จะเกิดการผลักกัน แต่ถ้าเป็น ใต้กับเหนือ เป็นไงคะ ดึงดูดกันนะคะ มาต่อที่ข้อ 5 เลยค่ะ แรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสเหมือนและแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ก็มีความแตกต่างกันเห็นชัดเจนนะคะ แรงสัมผัสก็คือต้องออกแรงสัมผัสกับวัตถุโดยตรง การสัมผัสในที่นี้ก็คือการจับต้องผลักดึงดันนะคะ แต่ถ้าเป็นแรงไม่สัมผัสก็คือเราไม่ได้จับต้องวัตถุชิ้นนั้นเลยนะคะ แต่เราจะใช้อะไรแทน ใช้แม่เหล็กนะคะ แม่เหล็กในการผลักออกไปโดยใช้ ขั้วที่เป็นไงคะ ขั้วที่เหมือนกันผลักกัน ขั้วที่ต่างกันก็จะดึงดูดกันนะคะ เราเอามาใช้แต่ ทั้งแรงไม่สัมผัสและแรงสัมผัสก็จะเหมือนกันคือ มีการออกแรงกระทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้เหมือนกันนะคะ คราวนี้มาดูสุดท้ายนะคะ ให้นักเรียนช่วยคุณครูคิดหน่อยเนาะ ร่วมคิดร่วมทำคือ ให้นักเรียนออกแบบและสร้างรถของเล่นจากเศษวัสดุเหลือใช้โดยออกแบบรถให้เคลื่อนที่ได้ โดยไม่ต้องสัมผัสกับตัวรถ ในที่นี้ถ้านักเรียนสามารถที่จะคิดหรือจินตนาการได้นะคะ พร้อมคุณครูก็คืออะไรคะ ออกแบบโดยใช้รถ แต่ว่าเราก็ใช้อะไรช่วย ใช้แม่เหล็กช่วยนะคะ ถ้าเราเอาติดแม่เหล็กทั้งตัวรถเอง แล้วก็เราก็ถือไว้เองใช่ไหมคะ โดยอยากจะให้รถเคลื่อนที่นะคะ นักเรียนก็ใช้วิธีการอะไรคะ ผลักนะคะ ผลักไปข้างหน้านะคะ โดยใช้ ติดขั้วที่เป็นไงคะ เหมือนกันก็จะทำให้รถเคลื่อนที่ออกห่าง นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่นักเรียนอยากจะให้ แม่เหล็กนะคะหรือรถเคลื่อนที่เข้ามาหาเรา เราก็ใช้แรงดึงดูดจากแม่เหล็ก โดยใช้ขั้วอะไรคะ ขั้ว ต่างกันนะคะ อันนี้นักเรียนก็ลองไปออกแบบดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูก็คงฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ